นี่นะครับ วันนี้นะฮะ น้องยูกิเมื่อกี้ก็ดูแมนยูด้วยกันนะครับ เป็นไงยิงสวยไหมพี่การาโชยิงสวยไหมยูกิเอ้ยอย่าเพิ่งไปดิเกะ พี่การาโชยิงสวยไหม ต้องบอกนะฮะ นี่ก็คือ เป็น 3 นัดแล้วนะครับ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำได้ก่อน 2-0 นะ เป็นไงลูกอ่ะ 2-0 นะฮะ วันนี้ก็ 2-0 ตอนที่นำอยู่เนี่ย เราต้องบอกว่าจุดที่สำคัญที่สุดเลย ที่ทำให้เกมนี้จบอย่างสวยหรู 3-0 ได้ก็คือว่า ช็อตที่ดาโลเดียโก้ดาโล นะฮะ โบเว่นหลุดเดี่ยวเข้ามา ดาโลวิ่งสุดแรงเกิดนะฮะ ใช้ปลายเกือกสตั๊ดนะฮะ โอ้โห สกัดบอลออกไป ใช่ไหมยุกิ เห็นบ้านเราเห็นใช่ไหมตอนนั้นอะ ตอนปัดออกไปได้เนี่ยนะครับ ผมว่าตอนนั้นแหละคือจุดสำคัญที่สุดของเกมนี้จุดหนึ่งเลย นะ เพราะเป็นจุดที่ทำไมลูก เป็นจุดที่ถ้าลูกนั้นโดนเข้าไปนะฮะ มันจะเหมือนเดิมครับ 2-1 สกอร์ที่น่ากลัวที่สุด ฮึดขึ้นมา 2-2 อาจจะจบยังไงก็ได้เลยนะสไตล์แมนยู แต่พอดาโลสกัดลูกนั้นไปอ่ะนะฮะ มันทำให้เกมเนี้ยเหมือนแบบ เป็นเกมที่ ค่อนข้างที่จะแบบมีจุดลุ้นน้อยมาก ขอบคุณกับผู้เล่นเวสต์แฮมมากนะฮะ คือประมาณว่า ยิงทิ้งยิงขว้างกันเยอะมากนะฮะ อีกสนามหนึ่งระหว่างที่เตะอยู่ สงสารเชลซีมากนะฮะ เพราะว่า วูฟนะครับ แพ้แมนยู ไม่กี่วันก่อนนะฮะ คุณย่าของผม กองหน้าวูฟทำอะไรไม่ค่อยได้ ก็เลยมาแฮตทริกใส่เชลซีเลย นะ ชนะกันแบบ 4-2 สงสารเชลซีนะครับ เพราะว่าเชลซีเนี่ย ไม่ใช่แฟนเชลซี แต่ก็รู้ว่าเชลซีเนี่ย ควรจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่านี้ได้นะครับฮอยลุนน่ะผมชอบมากนะ คือ ลูกแรกที่เขายิง นอกเขตโทษหรือเปล่าไม่แน่ใจ กองหน้าแมนยูอะ striker แมนยูหลายคนอะ ไม่รู้ว่าเป็นชิชาริโตหรือวานิสรอยหรือเปล่า ประมาณว่าเล่นทั้งฤดูกาลเล่นทั้ง career ให้แมนยูเนี่ย ยิงแบบ นอกเขตโทษได้น้อยมากครับ สองคนเนี้ยแล้วผมชอบมากนะว่าที่ฮอยลุนเนี่ยมันสามารถมันมีอะไรมากกว่าแค่เป็นพวกสายกองหน้า tap in นะครับเป็นกองหน้าที่แบบสามารถสร้างโอกาสขึ้นมาได้วันนี้ดีมาก แล้วก็บวกกานาโชนะฮะกานาโชยิงไป2ลูกก็จริง2ลูกที่ยิงได้เนี่ยก็คือถือว่าแบบต้องชมนะฮะว่า มีดวงด้วยมีฉลับด้วยคือ 3O 3 คนนี้คือ 3O 3 คนอายุบวกกันไม่เกิน 60 อันนี้กู๊ดไซมาก นะครับ ไมนูฮอยลุนกานาโช3คนบวกไม่เกิน 60 เพราะฉะนั้นนี่คืออนาคตของแมนยูครับ ย้อนกลับไปมันเหมือนนั่นเลยไรอันกิกส์เบคแคมเนอะ นิกกี้บัตอะไรประมาณนี้แกรี่เนวิลพวกนี้ฮะ ผมว่านี่มันมาละ วันนี้มันเป็น official เป็นวันที่เหมือนแบบเป็นแบบ official ละที่บ่งบอกว่าแมนยูต้องการเด็ก3คนนี้ เป็นกลุ่มนำที่จะทำให้แมนยูก้าวไปสู่ไปไหนแล้วมึงก้าวไปไหนล่ะแล้วมึงหายไปไหน นั่นแหละฮะทำให้แมนยูก้าวไปสู่แบบยุคต่อไปได้นะครับอยู่ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่มีแมตช์นี้ขึ้นมาเทนฮากก็บอกว่าเขามาแมนยูเนี่ยเพื่อที่จะมาปั้นเด็กๆเหล่านี้แหละ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อกันนะฮะ เพราะว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่วันนี้พิสูจน์ได้เห็นนะฮะ ขอโทษทีเล่นนะมีแมวอยู่ด้วย ทีมของเอริกเทนฮักนะฮะสามารถชนะเวสต์แฮม ที่สถิติไม่ดีเลยเวลาเล่นกับแมนยูได้อย่างสบายๆนะครับ 3-0 นะ ขอบคุณเควินฟิลิปด้วยที่ย้ายมาจาก แมนซิตี้ตอนอยู่แมนซิตี้เป๊ปบอกอ้วนไปนี่ฮะก็มีงุมงามงุมงามแม็กโทมิเน่เอาจริงเถอะนะ วันนี้ก็ assist อีกหนึ่ง assist เกือบยิงได้ด้วยนะ ผู้นำดาวซัลโวสูงสุดของเราคือแม็กโทมิเน่แล้วก็ assist ทุกเกมมีผลต่อเกมหมดเลยนะครับ พี่แม็กทอมลงมาอย่างนี้ดีมากเลยลงมามันที50-60แบบดีมากนะแอนโทนีมันก็ลงมาหลังเกมแบบนี้แหละ ไม่เอาไม่ใช่ชื่อ MUNK UNITED แล้วครับเป็นมังกับแมว มังและแมวนะครับ ช่วยหน่อยช่วยรีวิวหน่อยปิกิเป็นไง คือมันมีผลต่ออาทิตย์นะ บอลเนี่ย ผมรู้สึกว่าใครที่ ดูบอลมานานๆเนี่ย ชอบดูบอลมากๆ ไม่ได้ดูบอลเพื่อการพนันนะ คือมันมีผลต่อ mood ของผมในอาทิตย์ ต่อไปไม่มากก็น้อยครับ อาทิตย์ไหนไม่มีบอลแม่งเหมือนมีขาดหายไปนะ เหมือนเลิกกับแฟน อาทิตย์ไหนที่บอลแพ้นะฮะแม่งอารมณ์เหมือนแบบว่า เหมือนแบบโดนไล่ออกจากงานนะครับ อันไหนวันไหนที่บอลจ้าไปละ วันไหนที่บอลชนะและชนะสวยๆแบบเนี้ย มันมีความแบบ มันมีความอิ่มเอมอะเหมือนแบบ เหมือนได้เลื่อนขั้น เหมือนแบบว่าเหมือนแบบ เหมือนคนในครอบครัว ได้เลื่อนขั้นมันมีความรู้สึกดีอย่างเงี้ยครับนี่แหละครับแมนยู แต่ที่ผ่านมามันก็จะเป็น roller coaster เครื่องรถไฟเหาะดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่วันนี้มันเป็นผลงานที่แบบ 3-0 ได้ clean sheet clean sheet ที่ได้ล่าสุดคือเดือนพฤศจิกานะ ต้นพฤศจิกาเลยเนี่ยฮะก็ถือว่าแมนยูเนี่ย แต่ข้อเสียคือวันนี้มาร์ติเนสของเรานะครับ อาจจะบาดเจ็บยาวก็ได้ ยาวในที่คืออาจจะ ไม่ใช่นัดหน้ากลับมาได้ ผมว่า2-3อาทิตย์ หรือไม่ก็เดือนเดือนหนึ่งเพราะดูจากมาร์ติเนสแบบกุมหัวอย่างเงี้ยนะ เขารู้อะเหมือนเขารู้ว่านี่คือแบบไม่ใช่การเจ็บแบบอาทิตย์หน้าหาย ก็สงสารมาร์ติเนสนะเพราะเขามาเนี่ย ทุกคนมันเหมือนแบบ <laughs> มันมีความนิ่งมากฮะ มันมีความ stable มันมีความนิ่งมากนะฮะตั้งแต่มี มาร์ติเนสมาอยู่กองหลังนะครับ ชอบมากเลยวันนี้มาร์ติเนสอยู่ตรงนี้แล้วก็วารานกับแม็กควายสับกันเล่นนี้นะ มันดีมากแต่พอมาร์ติเนสเจ็บเนี่ยคราวนี้โอเค แต่ก็โชคดีที่เดนเลิฟกลับมาละ ก็ดีใจนะครับกับใครที่เชียร์แมนยูด้วยทุกคนนะฮะ แล้วก็เสียใจกับแฟนเชลซีด้วย ไม่ได้ดูถูกเลยนะ สงสารเชลซีเหมือนกันนะครับ เพราะอันดับแบบถ้าจะขึ้นจะขึ้นแล้วก็โดนกดไปนะฮะหลังจากการแพ้วันนี้นะครับ ก็ขอให้แมนยูนะ นัดหน้าแอสตันวิลล่าในบ้านแอสตันวิลล่าและอีกต่อไปเจอลูตัน โอ้โหลูตันแม่งก็เถื่อนมากเมื่อวานเจอนิวคาสเซิลนะเถื่อนจริงนะ 4-4 แม่งโคตรเถื่อนเลยนะครับ มาพรีเมียร์ลีกมันถึงสนุกไง มันถึงสนุก นี่ บ๊ายบาย น้องยูกิบ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ subscribe ด้วย กดไลค์ให้ด้วยครับ กดไลค์ให้ด้วย